เด็กหญิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ฟ้าบันดาลหอบฝันเอารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ
นี่หนูมีไอดอลไหมคะลูก
มีเอื้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ
เอื้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้ะ ความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลหอบฝันเอารถมาส่ง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นจากปากแฟนๆขอความเห็นใจ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ลาชื่อเด็กหญิงนิภาพรแสนคำ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้ม อายุ สิบเอ็ด ปีมาจากจังหวัดหนองคายจ้า
โอ้ยเสียงหวานดีแท้นะจ๊ะ ร้านยำของแม่ชื่อร้านอะไร โปรโมทร้านหน่อยลูก
ร้าน เค แอนด์ เค แก้มเก้าค่ะ ขายนำตลาดนัดจ้า
อ๋อ
ครับ
มีตลาดนัดที่ไหนก็จะไปเปิดอย่างนั้น
แม่นจ้า
เห็นเราเปิดหมวกร้องเพลงด้วยเนี่ยลูก หนูร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณอนุบาลสองจ้า
โอ้โห เจอเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยวเราเวลาไปเปิดเราเราเราร้องอย่างเดียวเลยหรือเป็นยังไงเป็นคาราโอเกะหรือยังไง
แรกแรกตอนเริ่มร้องใหม่ใหม่ก็ร้องนำเพิ่นจ้า เพราะว่ายังร้องบ่ บ่ค่อยถูกจ้า
อ๋อ
อ่า
ใครใครเป็นคนไปเห็นแววว่าเรามีเสียงเพราะคะลูก
ก็น้อยน้อยมักร้องเพลงค่ะ น้าก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงนำกันจ้า
อืม
แล้วแม่ก็เป็นหนี้พอดีช่วงนั้นโควิดมาก็เลยอยากลองจักเทื่อหนึ่งค่ะ
อ๋อ
บ่ฮู้เป็นหยังลางเทื่อกะใจอ่อนล้าถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยังลางเทื่อกะใจ บ่ดีใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลาลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตาคิดเห็นแต่หน้าผู้พา สร้างก่อแม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีลาของพ่อรอฝันเป็นจริง เด็กหญิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำที่ชื่อน้องแก้ม นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นจากปากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือได้นั่งดีให้ หลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบเอ็ดปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสง ตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
โอ้สุดยอดสุดยอด
พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและน้องแก้มครับ อุ๋งอิ๋งขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก ขอบคุณมาก รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ดีใจจ้ะ อยากถ่ายรูปนำจ้ะ
อยาก อยาก
<laughs> เดี๋ยวได้ถ่ายแน่ลูกเอ้ย
ถ่ายรูปนะ
ลูกเอ้ยตอนนี้ยิ่งกว่ารูปอีกครับนี่ภาพเคลื่อนไหวเลยลูกสักกอดหนึ่งลูกสักกอดไหม
อยากถ่ายรูปด้วย
อยากถ่ายรูป
โอ้
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้กับพี่อุ๋งอิ๋งรู้สึกรักขนาดนี้เพราะอะไรลูกบอกพี่อุ๋งอิ๋งหน่อย
เพราะพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นกตัญญูจ้ะ เฮ็ดบ้านให้แม่อยู่ได้ เลี้ยงแม่ได้จ้ะ
เขารักในสิ่งที่พี่อุ๋งอิ๋งทำเขาไม่ได้รักแค่ผลงานฝีมือแต่รักในความเป็นตัวตนพี่อุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็อย่างที่หนูรู้สึกกับพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกแฟนๆคลับก็รู้สึกกับพี่อุ๋งอิ๋งแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่การมาเซอร์ไพรส์เท่านั้นนะลูกพี่อุ๋งอิ๋งมีบางอย่างมามอบให้หนูด้วยหนูมายืนตรงนี้ก่อนลูก หันหลังก่อนหันหลังก่อนทีมงานครับขอของขวัญเซอร์ไพรส์จากพี่อุ๋งอิ๋งครับ
ดีใจอ่ะ
เขาชอบอ่ะ
นี่พี่อุ๋งอิ๋งตั้งใจเลยนะ
โอ้ย
พี่อุ๋งอิ๋งตั้งใจเลย
น่ารักอ่ะ
เชิญได้เลยลูกหันไปมองพี่อุ๋งอิ๋งครับไปหาพี่อุ๋งอิ๋งเลยลูก
โอ้ย
บ๊ายบาย โอ้
มีชื่อไหมพี่อุ๋งอิ๋ง
อ่าหนูหนูให้น้องตั้งดีกว่า
ให้น้องให้น้องตั้งเองเลยจะจะตั้งตอนนี้เลยหรือว่าจะกลับไปตั้งที่บ้านลูก
เพราะว่า
ตั้งยามนี้เลยจ้ะตอน
ตั้งยามนี้เลยตั้งชื่อว่า
ชื่อว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋งจ้ะ
เอ้ยอุ๋งอิ๋งจะกอดทุกคืน
โอ้โห
ตั้งชื่อนี้เพราะอะไรลูก
เพราะว่ามีเอื้อยเพิ่นเป็นไอดอลแล้วเพิ่นก็มาให้แหมค่ะเพิ่นให้ตุ๊กตาก็ตั้งชื่อเลาโลดจ้ะ
อ๋อ <laughs> ให้พรให้กำลังใจน้องหน่อยครับ
อันเอื้อยก็อยากให้อีหล่าตั้งใจแล้วก็อดทนเอาเด้อ
ค่ะ
สู้ๆหนูเชื่อว่าถ้ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของน้อง มันก็ต้องมีมื้อของหนูในมื้อนั้นเอื้อยเชื่อว่าอีหล่าต้องเฮ็ดมันให้ได้ล่ะมื้อหนึ่ง
จ้า
<laughs> กำลังใจค่ะ
ศิลปินขวัญใจที่ครองใจคนทั้งประเทศนะครับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ้าว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโซเฟียมาเนียน ชื่อเล่นชื่อน้องโซเฟีย อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
เอ้ย
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
แม่เปียสวยเหลือเกินกูเอ้ย
โซเฟียโอ้โหหน้าตานี่ลูกครึ่งแน่นอน
อืม
ลูกครึ่งอะไรลูก
ใช่ค่ะ ลูกครึ่งอังกฤษร้อยเอ็ดจ้ะ
เออ
อ๋ออังกฤษร้อยเอ็ด
นี่วันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไรคะทำกับข้าวหรือเปล่า
ครับ
มื้อนี้สิมาร้องหมอลำค่ะ
โอ้แซ่บ โอ้โห
ใครเป็นแล้วไปฟังไปฝึกยังไงเออใครสอน
เวลาแม่ไปรับหนูอยู่โรงเรียนแม่นบ่จ้ะแม่ก็สิมักเปิดเพลงไปนำรถแม่จ้ะแล้วหนูก็มักเลย ก็เลย
อืม
อ๋อ
สอบมาตั้งแต่สั้นเลย
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง หัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้ พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งขึ้นล้างถ้วยล้างสา บ่ขึ้นว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทียมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลหอบฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าพอเก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า เอาให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหาน
ประทับใจมาก
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีใจ
คนดีใจอะเนาะ
ดีใจด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ผมไม่คิดว่าจะมา
พี่อุ๋งอิ๋งและน้องโซเฟียครับ ขอบคุณอุ๋งอิ๋งมากนะลูกขอบคุณมากที่มาสร้างช่วงเวลาสุดประทับใจให้กับน้องโซเฟียถึงกับไปไม่ได้ใช่ไหมลูกรู้สึกยังไงตอนที่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
รู้สึกแปลกๆค่ะ
แปลกๆคือคือเราคิดว่าเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ซาวผิดหรือเปล่า
ซาวผิดไหมเออซาวปล่อย
เออซาวน่าจะผิด
ซาวปล่อยเสียง original มาหรือเปล่า
นึกว่าสาวผิด
ทำไมมาปล่อยตอนหนูร้อง มองไปจังหวะแรกยังไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นปุ๊บได้ยังไงต่อลูก
งง หนูก็เลยแบบว่าหนูก็เลยได้ยินเสียงข้างหลังก็เลยหันไปดู
หันไปดูอีกทีพอเห็นว่าเป็นพี่อุ๋งอิ๋งความรู้สึกตอนนั้นคือ
ดีใจ
ดีใจมันมันดีมากสำหรับหนูใช่ไหมหนูอธิบายได้ไหมลูกความรู้สึกที่หนูได้ยืนอยู่กับคนที่เป็นแบบอย่างที่หนูชื่นชมอ่ะหนูหนูบอกพี่อุ๋งอิ๋งหน่อยว่าหนูรู้สึกอะไรยังไงตอนนี้
มันรู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่าได้ยืนกับคนที่เราชอบอะไรแบบนี้
แล้วพี่เขาอยู่ข้างๆตรงนี้อยากจะบอกอะไรในใจที่มีต่อพี่อุ๋งอิ๋งลูก นี่มองหน้าพี่มองหน้าพี่
หันไปมองพี่เขาเลยไม่กล้า
มองมองได้ลูกมองได้
มองลูกมองเลย
มอง
มองได้
มองเลย
มองได้มองได้
สบตาเลยลูก
ก็คืออยากจะบอกว่าเออหนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะแล้วก็อยากจะทำได้ให้เหมือนพี่ค่ะ
พี่อุ๋งอิ๋งครับไม่ไม่ง่ายกว่าเราจะมีวันนี้เหมือนกัน
แม่นค่ะ
อยากให้พี่อุ๋งอิ๋งให้กำลังใจน้องโซเฟีย
อันก็อยากให้น้องสู้ต่อไปแล้วก็ฝึกร้องฝึกรำ เดี๋ยวบ่แม่นมื้อเรามื้อนี้ก็มื้อหน้าค่ะ ซึ่งมื้อก็ต้องเป็นมื้อของน้อง
ไปร้องไห้แล้ว
รู้สึกซึ้ง
ต้องมีวันหนึ่งที่เป็นวันของโซเฟียเหมือนกันนะลูกนะมีของแถมพิเศษให้น้องโซเฟียกลับไปที่เดิมลูก
แม่นค่ะ
อะไรนะ
ปิดตาไว้ก่อนลูก
ชอบเสียงหัวเราะเขาจัง
เฮ้
เออ
โอ้
อุ้ย
ย อุ้ยอุ๋งอุ๋ง
อุ้ย
อุ๋งอุ๋ง
โซเฟียพร้อมไหมลูกเอามือลงก่อนครับแล้วก็หันมามองได้แล้วครับ
ค่ะ
อ๋อ
พี่อุ๋งอิ๋งอธิบายหน่อยนี่อะไรอ่ะ
น้องหนู น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
น้องของอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
แล้ววันนี้พาน้องมาฝากโซเฟีย
ใช่ค่ะ
ตั้งใจยังไงครับถึงถึงมอบน้องตัวนี้ให้
เอาเป็นตัวแทนหนูดีกว่าเป็นตัวแทนหนูดีกว่าเพราะว่าหนูเป็นคนมักตุ๊กตา
เป็น เขาชอบตุ๊กตา
อ๋อเห
เด็ก
และนี่เป็นตัวแทน
รอ
น้อย
เป็นตัวแทนที่จะให้กับน้องโซเฟีย
ค่ะ แม่นค่ะ
โซเฟียลูกนี่คือความตั้งใจของพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกมันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาธรรมดาแต่มันเป็นตุ๊กตาที่ถูกเติมเต็มด้วยความรักความห่วงใยความปรารถนาดีที่พี่อุ๋งอิ๋งให้กับหนูลูกรับไว้นะลูกจากพี่อุ๋งอิ๋งลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้
กอดเลยกอดเลยกอด
เอาไว้นอนกอด
และ
เลย
เลย
ความฝันสุดพิเศษลูกให้หนูกอดตุ๊กตารวมกับพี่อุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งลูกเพื่อซึมซับความประทับใจลูก
อ่า
สู้ๆนะคะ
อั่น เอื้อยก็อยากให้อีหล่าตั้งใจแล้วก็อดทนเอาเด้อ สู้สู้หนูเชื่อว่าถ้ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของน้อง มันก็ต้องมีมื้อของหนูในมื้อนั้น เอื้อยเชื่อว่าอีหล่าต้องเฮ็ดมันให้ได้ล่ะมื้อหนึ่ง
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ